เตรียมตัว เตรียมตัว เตรียมตัวเงินหมื่น เตรียมตัวเงินหมื่น มาแล้ว เงินหมื่นมาแล้วนะครับ เงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท รัฐบาลเศรษฐานั่นนะ ได้กำหนดวันเวลาลงทะเบียนแล้วนะครับ ก็อันดับแรกก็คือหนึ่ง แบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มที่หนึ่ง แต่กลุ่มที่มีโทรศัพท์นะครับ กลุ่มที่มีโทรศัพท์นี่ ให้เริ่มลงทะเบียนวันที่ 1 สิงหาคม ถึงวันที่ 15 กันยายน 2567 นะครับ นี่คือกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่มีสมาร์ทโฟน มีโทรศัพท์นะครับ มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ที่โหลดแอปของรัฐบาลได้นะครับ กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่บ่มีโทรศัพท์นะครับ อันนี้ให้ใช้บัตรประชาชน ส่วนสถานที่ที่ให้ลงทะเบียนนั้นสิกำหนดอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เตรียมตัว เตรียมตัว สำหรับผู้มีสมาร์ทโฟนนะครับ ผู้มีสมาร์ทโฟนนี่กลุ่มแรกนะครับ กลุ่มแรก 1 สิงหาคมถึง 15 กันยายน 2567 นะครับ กลุ่มที่สอง กลุ่มที่บ่มีโทรศัพท์ใช้บัตรประชาชนเนี่ยนะครับ ให้ลงทะเบียนได้วันที่ 16 กันยายน ถึง 15 ตุลาคมนะครับ 2567 นะครับ สถานที่ทางการสิกำหนดอีกเทื่อหนึ่งนะครับ แล้วผู้ที่มีสมาร์ทโฟน มีโทรศัพท์ ให้โหลดแอปนะครับ ที่ชื่อว่าทางรัฐเท่านั้น ระบบสิบ่มีส่งลิงก์ไปหาให้กดลิงก์ สิบ่มีการเชิญชวนให้ลงทะเบียนนะครับ จากเมสเสจอันนี้อิหยังต่างๆ สิบ่มี ต้องลงทะเบียนทางแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าทางรัฐเท่านั้นนะครับ อย่าพากันไปหลงลงกดลิงก์กดเข้าไปเพื่อลงทะเบียนในเมสเสจในข้อความที่ส่งมาเชิญชวนเด็ดขาดนะครับ สิถืกเขาหลอกนะครับ สิถืกหลอก นั้นแล้วผู้ที่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ให้โหลดแอปที่ชื่อว่าทางรัฐนะครับ เข้าไปใน Play Store นะครับ มีข่าวดีๆ มาฝากกันครับ ขอบคุณครับ